หุ่นยนต์ติดตั้งปัญญาประดิษฐ์ไทยมนุษย์ฮิวมาเกีย คือผู้ช่วยเหลืองานต่างๆของโลกยุคใหม่ และประธานหนุ่มบริษัทเทคโนโลยี AI เพื่อปกป้องความฝันของผู้คนเขาจึงเริ่มออกบิน
มาสค์ไรเดอร์เซโรวัน
ไม่นะคลิปแล้วนะ น่าจะได้เสียงผมแล้วเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาดูคลิปผมเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมมา Legend of Heroes ครับ เฮ้ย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  ซึ่งอันนี้ผมเล่นใน iPad นะในมือถือจะเล่นกากครับจงจำไว้ ในมือถือเล่นกากใน iPad เล่นโหดครับ แป๊บนึงนะ ผมจะเอาตัวเข้ามาดิ เดี๋ยวปั้นอยู่ได้เป็น ตัวไหนวะเนี่ย เยอะมากเลย ไม่ได้นะ ในคลิปนี้ผมจะมา ฟาร์มเล่นๆนะครับลง arena แหละ หรือไม่เอาดีกว่าจะลงนี้ ไอ story mode อะ ไม่ลืมไปแล้วนะปั้นตัวเลยนะ รู้ปะ นี่นะครับผมขอตัวอะไรก็ปั้น กิงกะเหรอ ไม่กิงกะก็ไม่ใช่นะ งานเข้าแล้วทุกคน จี๊ดอ๋อ จี๊ดอีเตอร์นั่นเตอร์ เนี่ยจี๊ดพลังน้อยกว่ามันอะ ลง สู่แข่งขันกันดีกว่า นี่เลย เอาขอตัดไปตอนที่ผมเจอบอสละกัน โอเคครับตอนนี้ถึงบอสแล้วนะครับมา ไป ไดน่า เอาแล้ว เจ็บปะเนี่ยเจ็บด้วยเจ็บซักด้วย เจ็บซักด้วย อุ้ยแผนรุนแรง นี่ จัดการลูกเฮ้ยเอาว่ะ ต้องมีความหวัง นี่ ผมเริ่มมีความหวัง โอเคผมชนะไรน่าเลยนะ ซึ่งก็ยากที่ได้เลยนะ ถ้าผมเลิกคลิปตอนนี้ว่าน่าจะ คลิปนั้นสั้นไป ผมบอกไว้ก่อนนะผมมีอินโทนนะครับในแพ็กนะ อินโทนก็คือไอ้มอดไรเดอร์เซโร่วัน แป๊บนึงนะ เฮ้ยเอาจริงดิ ได้เพชร50เพชรครับโบนัสบางครั้ง ผมว่าผมน่าจะไปลงตรงนี้หน่อยนะ โอเคไปตรงนี้เลยผมว่าเหรอไปสู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้ ไอ้คิงโจอะ ขอฟาร์มหน่อยนะ ที่ก่อนผมก็ อธิบายแล้วนะ มา อ๋อ มอนเตอร์แมนออ ดูเดือดเลือดพล่าน นี่ โจมตีบุกทะลวงมือลวง บุกทะลวงบุกทะลวง บุกทะลวง คิงโจมัน เบอร์0.1 0.1ไอ้0.5ก็แต่ว่าได้ไหมก็จะได้นิดนึงอ่ะ ได้ละ เยอะเลยครับ200ขอแป๊บนึงนะ ออฟอยู่ไหนนะ นึงนะครับทุกคน อุ้ยแต่ขาดอะไรเนี่ย ลูกแก้วอะไรก็ไม่รู้อะครับผมขอไปทำภารกิจก่อนนะ เริ่มภารกิจ อ่ะเจอกันครับ โอเคตะกี้ผมไปฟาร์มมันนะผมได้นิดเดียวเอง ซึ่งถ้าจะหมดแล้วก็ EP หน้าครับก็ EP 2ครับ ไปบ๊ายบายคลิปนี้ขอใจกันนะเพื่อนเริ่มกดไลค์กดติดตามกดดิ่งผมนะครับบ๊ายบายผมมีเรื่องจะมาบอกนะครับว่า วันศุกร์ผมจะรีวิวที่แปลงร่างมาสค์ไรเดอร์เอ็กซ์นะครับ บ๊ายบาย โอ้ย